และตอนนี้นะคะเราสองคนก็อยู่ที่โรงงานนะคะที่ผลิตผลิตภัณฑ์ใหม่ของ
ค่ะ
SEWA นะคะเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆที่
ค่ะ
SEWA เริ่มผลิตอาหารเสริมตัวแรกนั่นก็คือ
ใช่แล้วนี่เลยตื่นเต้นมาก
SEWA Ultra Melas Shot ตัวนี้เลยค่ะ
จุดเด่นเรื่องฝ้านะคะ SEWA ช่วยได้แน่นอน เราต้องหา ingredient ที่ดีที่สุดจากทั่วโลกเราได้อะไรมาบ้างคะ
ก็ได้เลือก สาม สารสกัดจาก สอง ประเทศนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือ
อืม
Pycnogenol นะคะสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัวหลักเลยตัวไฮไลท์แล้วก็ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ตัวต่อไปนะคะเป็น Centellicum นะคะตัวนี้จะเป็นสารสกัดจากใบบัวบกนะ
ค่ะ
อืม
คะ ช่วยเรื่องลดรอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยแดง
ลดรอย
รอยดำรอยแผลเป็น
ค่ะ สองตัวนี้มาจากฝรั่งเศส
ใช่ ตัวสุดท้ายมาจากอเมริกานะคะ
ค่ะ
เป็นสารสกัดจาก pearl tomato นะคะ หรือมะเขือเทศสีขาวเขาจะได้เอ่อขึ้นชื่อเรื่องของการช่วยดูแลปัญหาเรื่องฝ้านี่แหละ
อ่า อ่า
อ่ะจะช่วยในการพวกลดเลือนการสร้างความผิดปกติของเม็ดสีผิว
Ingredient แน่นมากพี่หนิง
แน่นมากอ่ะแล้วอีกสองตัวนี้ล่ะคะ ไม่เคยได้ยินเลยเหมือนกัน
สองสารสกัดจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวแรกจะเป็นตัว rice ceramide สารสกัดจากตัวข้าวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวหนึ่งนะคะก็คือตัว white jelly mushroom นะคะ ตัวนี้เนี่ยสารสำคัญเขาจะคือเป็น
ค่ะ
hyaluronic acid นะคะ คือปกติเนี่ย
อ่า
hyaluronic acid เราจะทานไม่ได้ แต่ว่าตัวนี้ด้วยตัวเขาอะค่ะ
อืม
ค่ะ
เป็นเหมือน natural hyaluronic acid ก็คือสามารถเป็นเวอร์ชันที่ทานเข้าไปได้
อ่า
วิธีการทานก็ง่ายมากๆเลยนะคะแค่กรอกปากแล้วก็รับประทานได้เลยแต่ว่าการทานแบบนี้นะคะจะสามารถดูดซึมได้เร็วมากๆเลยนะคะการทำงานของเขาก็จะเห็นผลกับร่างกายแล้วก็ผิวของเราได้เร็วมากๆเหมือนกันเลยก็ได้ค่ะ
ถ้าสมมติว่าใครบอกว่ายังไม่ถนัดอ่ะลองแบบนี้ใช้น้ำนิดเดียวนะคะ แล้วก็ละลายน้ำหรือว่าจะละลายในเครื่องดื่มแบบ พวกกาแฟน้ำผลไม้หรือว่าเครื่องดื่มที่
กาแฟ เอาไปโรยในอาหารอะไรบางอย่างใช่
โรยในอาหารก็ได้นะคะ แล้วเราก็กรึบหนึ่งเลยค่ะ